เธอมีชื่อว่าผักกาด นี่นะฮะชื่อง่ายๆนะผักกาดโพสี ผักกาดเนี่ยนะครับ พิการเนี่ยฮะใช้การไม่ได้คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยมันค่อยๆกินมาตั้งแต่เท้าขึ้นมาเออแปลกมันชอบขึ้นเท้านะ ไม่ได้มาหัวเพราะหัวก็เสร็จเลยนะครับ มาเท้าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเหมือนสตีเฟนฮอว์กิงเล่ามาสู้นี่นะครับเนี่ยผักกาดเขาคล้ายๆกันนะครับก็เป็นมาเป็นมาแล้วก็มาหยุดที่เอวขึ้นมาหน้าอกหน่อยหนึ่ง ก็หมายความว่าช่วงขาลงไปเนี่ยใช้การไม่ได้มือเนี่ยเกือบใช้การไม่ได้พอขยับขยับได้พอยกมือได้พอ action ถ่ายรูปได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่มากพอที่จะตักอาหารหรือว่าช่วยตัวเองได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างอาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ยผมบอกให้ผักกาดแล้วเป็นงี้เนี่ยถามจริงเธอเธอ อาบน้ำไงเนี่ย ผักกาดบอกผมว่า พี่อ๋อยคะหนูไม่ได้อาบน้ำมาหกปีแล้วค่ะ โอ้โหพระผู้เป็นเจ้าผักกาดก็นับถือศาสนาคริสต์ด้วยนะครับ นี่นะครับพระเจ้าต้องการพิสูจน์ให้หนูว่าไม่อาบน้ำหกปีหนูจะอยู่ยังไงหนูก็อยู่มาได้อย่างนี้แหละค่ะ ดูสิครับห้องน้ำห้องท่า ไม่ต้องถามถึงฮะเข้าไม่ได้และที่สำคัญในวันหนึ่งเนี่ยผมจริงผมรู้จักเธอมานานแล้วนะฮะเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันแหละก็ไปเจอตามงานรณรงค์ต่างๆตามกิจกรรมที่ทำเรื่องเนี่ยอารยสถาปัตย์มาดีแล้วก็มีเวทีเสวนาอภิปรายแล้วก็ไปลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์ไปจัดกิจกรรมที่นู่นนี่นั่นหลายที่หลายแห่งผักกาดเนี่ยเขาก็จะมาร่วมกิจกรรมเป็นระยะระยะ นะผมก็ แปลกใจเหมือนกันว่าโอ้โห นี่เราก็คิดในใจแรกก็ไม่กล้าพูดนะโอ้โหประกาศพิการขนาดนี้ยังอุตส่าห์มานะ ไอเรานี่ถือว่าเด็กๆเลยนะ อย่างที่บอกเห็นไหม ทุกเนี่ยเกิดจากมองสิ่งที่ขาดนะ คือเราไปเห็นคนที่เขาหนักกว่าเรานี่นะผมว่ามีประโยชน์มากนะอย่างประกาศเนี่ยไม่ต้องไปถึงสตีเฟนฮอว์กิงหรือ นิกวูจีซิกเนี่ยนะครับเอาแค่อย่างนี้นะครับผมก็เห็นว่าโอ้โหประกาศเนี่ยไอ้ผมยังมีมือใช้ได้หวีผม หยิบนู่นทำนี่ได้ เข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าได้ไม่ต้องนอนอยู่หกปีนะครับ แต่เขาเนี่ย หนักกว่าเราเนี่ยเขายังรู้สึกผมไปเจอประกาศทุกงานนะครับผมไม่เคยสัมผัสถึงความทุกข์ของเขานะนี่บอกตรงนะครับ วันหนึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองสักสองสัปดาห์เราก็มีกิจกรรมอย่างที่บอกนะครับไปรณรงค์ไปเผยแพร่ไป เรื่องของอารยสถาปัตย์ให้ระบบขนส่งมวลชนอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็มีคณะทัวร์ทัวร์อารยสถาปัตย์จากต่างชาติ เป็นผู้พิการ จากประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับไม่ใช่เกาหลีเหนือนะครับ เกาหลีใต้มา จัดเวิร์กช็อปในประเทศไทยนะครับเขาเรียกประเทศไทยนะครับเหตุเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาซึ่งเขาเข้าใจดีว่าการใช้ชีวิตในโลกกว้างของคนที่ใช้วีลแชร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้ป่วยพักฟื้นตลอดจนผู้สูงอายุหรือแม้แต่ตำรวจทหารผ่านศึกทั้งหลายเนี่ย ยังอยู่ในขีดขั้นที่ค่อนข้างจะลำบากผมเนี่ยก็มีโอกาสไปทำข่าว ในการที่เข้ามาสำรวจเรื่องของระบบขนส่งมวลชน ก็เข้าขั้นเป็นมหากาพย์อีกเรื่องหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับนี่นะฮะรถเมล์ เอ็น จี วี ที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมขสมกเนี่ยกำลังจะจัดซื้อจัดหามาเป็นจำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน ตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่ถกกันอยู่ว่า รถเมล์ เอ็น จี วี ทั้ง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันเนี่ยควรจะให้เป็นแบบระบบ low floor ชานต่ำแบบนานาอารยประเทศทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือไม่ เพราะถ้าท่านไปต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาหรือแม้แต่ปักกิ่งเนี่ยประเทศที่เจริญแล้วประเทศที่เป็นมหาอำนาจทั่วโลกเนี่ยเขาจะใช้ระบบ low floor หรือแบบชานต่ำเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมเรื่องนี้เนี่ยเป็นกติกาสากลนะครับเป็นภาษาสากลของโลกยุคปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไปที่ผมพูดอยู่บ่อยๆพูดจนออกทุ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 กครั้งเนี่ยนะครับก็คืออารยสถาปัตย์ ซึ่งคำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยมันมีหัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยอยู่ที่ห้าคำเท่านั้นนะครับ คือหนึ่งความสะดวกสองความปลอดภัยสามความเป็นธรรมสี่ความทั่วถึงและห้าความเท่าเทียม ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งมวลชนรถเมล์รถขสมกรถทัวร์รถบัสหรือตึกอาคาร แหล่งท่องเที่ยวพื้นที่สาธารณะโบสถ์วัดวาอารามสถานศึกษาอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่การเข้าถึงบริการข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ย ที่ทำให้ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมนั่นแหละครับคือความหมายของคำว่าอารยสถาปัตย์ก็นี่แหละครับผมก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้ฟังว่า ทุกครั้ง ที่เรามีความทุกข์นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราทุกข์เพราะเราไปมองสิ่งที่ขาดหายไป แต่ถ้าเราไปมองคนที่เขาทุกข์ยากลำบากกว่าเราซึ่งมีอยู่เยอะเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ในสังคมนี้ในประเทศนี้และในโลกนี้เราก็จะมองเห็นความสุขได้ไม่ยากนัก เพราะความสุขคือสิ่งที่เรามีมากกว่า หรือคือสิ่งที่เรามีเหลืออยู่นะครับผมว่านะครับเรื่องนี้ถ้าเรามาช่วยกันมองนะครับ มองแต่สิ่งที่เหลือนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความสุขนั่นคือไม่ใช่ความทุกข์มองสิ่งที่เหลือนั่นคือสิ่งที่ เป็นบวกไม่ใช่สิ่งที่เป็นลบ นั่นคือสิ่งที่สร้างสรรค์ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายและเราก็จะค้นพบว่าในโลกนี้ยังมีความสวยงามมีความยิ่งใหญ่มีความมหัศจรรย์ที่รอเราอยู่อีกเยอะแยะมากมายเหลือเกินและมันก็เป็นสิ่งที่เราจะค้นพบได้ด้วยตัวของเราเองว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะผมตอนนี้ชีวิตที่ทำกิจกรรม เป็นส่วนใหญ่ก็ได้แต่บอกแล้วก็ภาวนาว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะในเรื่องของอารยสถาปัตย์ที่ผมกับคณะน้องๆทูตอารยสถาปัตย์ทั้งที่คนปกติและก็เป็นคนพิการ หรือผู้สูงอายุนะครับหรืออาจจะเป็นพนักงาน หลายๆท่านที่มาวันนี้ก็ได้จะมาร่วมกันก็ได้เพราะว่าเราตั้งเป้าหมายเป็นความฝันจากนี้ไปว่าเราจะช่วยกันขับเคลื่อน พัฒนาประเทศไทยของเรานำไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์เพื่อทำให้ทุกพื้นที่มีความสะดวกปลอดภัยเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมก็อยากจะฝากไว้ทิ้งท้ายวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีเซอร์ไพรส์บางอย่าง วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันอะไรนะคะ วันเกิดพี่อ๋อยเหรอ วันเกิดใช่ไหมคะ งั้นขออนุญาตร้อง Happy Birthday บนเวทีเลยละกันนะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่อ๋อย มีความสุขมากๆนะคะ
แม่ชื่นใจจริงๆครับครบยี่สิบสี่ปี
แม่เป็นไงคะเซอร์ไพรส์วันเกิด ยี่สิบสี่ อายุเท่าไอเลยค่ะพี่อ๋อย <laughs> ค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะ จะขอกราบนิมนต์พระมหาสมปองตาลปุตโต เทศต่อในหัวข้อธรรมะนำทางคาถาสู่ความสำเร็จ แต่ก่อนอื่นต้องขอให้พระมหาสมปองอวยพรให้กับพี่อ๋อยก่อน
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เกือบจะร้องตามแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้อาตมา
ค่ะ
พอดีเบรกเอาไว้ทันนะท่านก็ อาตมาไม่ได้แค่จะอวยพรอย่างเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วก็โอ้โครงการดีมากเลยเขาบอกว่าอยู่เพื่อตัวเองก็อยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดินขออวยพรวันเกิด
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สุขกายสบายใจมีความสุขตลอดไปนะท่านคุณโยมกฤษณะนะเจริญพร
สาธุ
ค่ะ
เจริญพรจ้า
ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่อ๋อยพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อ๋อย และหลังจากนี้นะคะ
นี่
ก็พระมหาสมปองตาลปุตโตจะเทศต่อในหัวข้อธรรมะนำทางคาถาสู่ความสำเร็จ